สวัสดีค่ะ ทุกคนที่ สบายดีกันบ่จ้ะ มื้อนี้ มาเจอกันอีกแล้วเนาะจ้ะกับ Mama Noon Story US หรือแม่นึ่งเนาะจ้ะ มื้อนี้แม่นึ่งก็ขอมานั่งคุย ตรงหน้าบ้านอีกคือเก่ามื้อนี้เนาะจ้ะ มื้อนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ของตัวแม่นึ่งเอง แม่นึ่งอยู่นี่ ทำงานอิหยัง ทำงานอะไรบ้าง แม่นึ่งทำงาน งานที่แรกงานตัวแรกเลย คืองานนวดสปา เขาเรียกว่า foot spa เกี่ยวกับนวดเท้าว่าทั่วไป อยากจะมาแชร์ ว่าทำงานสปา ได้เงินดีบ่ ได้ทิปดีบ่อยู่นี่อยู่ที่ สหรัฐอเมริกาแม่หนึ่งอยู่เมืองดัลลัสเท็กซัสนะจ๊ะ ก็ หนึ่งได้ทำงานนี่ได้จั่งใดเพราะว่าแฟนของตัวแม่หนึ่งเองรู้จักกับคนคนหนึ่ง แกก็เลยแนะนำว่าแฟนแกเป็นคน เอเชียคือกันเป็นคนจีนเมียแกนะเป็นคนจีนเปิดร้าน ทำสปาแล้วแกบอกว่าเมียคุณสนใจปะแม่นึงก็เลยไปสัมภาษณ์ไปคุยกันแกให้เบอร์โทรไว้ก็ไปสัมภาษณ์ไปคุยกันกับเมียแก <coughs> น้ำทรงน้ำเสียงก็คือหายไปบัดนี้ <coughs> เอาอีกขอโทษหลายๆจ้ะก็เลยได้เบอร์โทร ก็คุยสัมภาษณ์กันเรียบร้อยตอนนั้นแม่นึง มีลูกอยู่ มีลูกตอนนั้นมี3คนแม่นึงก็เลย บอกแกว่าฉันสามารถทำได้เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ ช่วง weekend แกก็โอเคไปลองงานจ้ะ แม่นึงก็ไปลองงานเพิ่นก็ฝึกหัดให้ ก็บ่รู้นะแต่ตอนที่แม่นึงจำได้ใน ตอนนั้นรู้สึกจะเป็น ปีที่2ที่แม่นึงอยู่นี่ แกก็บ่ได้ถามหาใบประกอบงานหรือไทโดงานหรืออีหยังต่างๆนะแม่นึงบ่เห็นถาม เอาจังซี่แต่ว่าสำหรับ ที่อื่นคนอื่นแม่นึงบ่รู้แต่นี่ที่แม่นึงจะพูดถึงประสบการณ์ของตัวเองเลย ก็เลย แกก็บ่ได้ถามมาหยังเด้ถามแค่ถาม ประวัติเล็กน้อยเนาะก็ถามให้รู้จักกัน แม่นึงก็ไปหัดอยู่กับแก ก็ไปหัดอยู่กับคนอยู่ในร้านพร้อมตอนนั้นมีคนจีนคนประเทศเดียวกันกับแก ทำงาน4คน 4คน ก็รวมกับแม่หนึ่งเป็นห้า เพราะว่าตอนนั้นแกก็เพิ่งเปิดร้าน ได้รู้สึกว่าจะ 2 เดือน 3 เดือนเพิ่งจะเปิดร้าน อือฮึ แม่หนึ่งก็พอดีได้ช่วง ก็เลยไปฝึกหัดประมาณเดือนกว่าๆ แม่หนึ่งก็ได้ทำงาน แต่เท่าที่แม่หนึ่งรู้นะ ก็คืออยู่นี่อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา คุณต้องมีใบ เขาเรียกว่า title เขาเรียกว่าใบประกอบอาชีพต่างๆ ต้องมีนะ บ่ว่าจะเป็นนวดเป็นอิหยังก็แล้วแต่ แต่ในตอนนั้นแม่หนึ่งบ่รู้นะว่าจั่งใดกับทางอันเจ้าของเพิ่นเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใด แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ถาม แม่หนึ่งก็ไปฝึก เพิ่นบ่ได้ถามเอาใบประกอบการใดๆ ว่าจั่งใดจั่งซั้น ไปฝึกนำเพิ่นเดือนหนึ่ง แม่หนึ่งก็ได้ทำงานเลย พาร์ทไทม์ ช่วงวีคเอนด์ เฉพาะวีคเอนด์ไปทำไปนวด อ่าฮะ ตอนนั้นดีใจแม้เป็นงานแบบ เป็นงานแรกอะ มาอยู่ นี่เป็นงานแรก จะได้หาเงินบ่เท่าไป ก็ดีใจ ร้านแม่หนึ่งทำ แม่หนึ่งถามเขา เขาบอกว่าเจ้าของร้านโดนเรื่องให้ โดนเรื่องก็ส่งอิหยังต่างๆ ก็เดินเรื่องอยู่นี่ และคนเพิ่นทำงานเพิ่นก็เดินเรื่องอยู่ทางโน้น แล้วก็มา แกมีที่พักให้ แกมีที่พักให้ คนจีนที่มาทำงานน่ะ เงินเดือนสิได้รับ 2 อาทิตย์ คือได้รับเทื่อหนึ่ง แกสิหักออก 150 แล้วก็หักค่าอินเทอร์เน็ต อือฮึ ก็คือแชร์กันว่ามีกี่คนก็แชร์ มีเครื่องใช้ต่างๆ ในเฮือนให้ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตกัน แกก็หักออก นั่นเท่าที่เขาบอกมา อือฮึ แต่ส่วนมากเนาะ คนมันมาทำงานน่ะ ทุกคน บ่ค่อยจะมีเวลาอยู่เช่า เว้าซื่อๆ ก็ส่วนมากจะมาใช้เวลาอยู่กับที่ทำงาน เข้างาน 10 โมง ออกงาน 4 ทุ่ม หลายคนก็ที่ฟังอยู่ก็คงอยากจะรู้นะจ๊ะว่างานนวดที่ต่างประเทศทำได้เงินเดือนเป็นแสนๆ จริงหรือเปล่า จริงบ่ คำตอบคือจริงจ้ะ จากประสบการณ์ของแม่หนึ่งโดยตรง เพราะว่าแม่หนึ่งรู้จักจากคนจีนที่เขาทำ อือฮึ เขาได้อยู่ 3,000 กว่าเหรียญต่อเดือน นี่ยังบ่รวมทิป บางคนอาจจะรอนานแล้วว่าได้ทิปดีหรือเปล่า พูดถึง hour ก่อนแม่หนึ่ง ตรงที่ร้านแม่หนึ่งทำเขาจะให้ชั่วโมงละ 15 เหรียญ ไม่รวมทิป ทิปนั่นก็อยู่ที่คุณ เคยได้ทิปสูงสุดเท่าไหร่ สูงสุดทิปได้อยู่ที่ 50 เหรียญ ลูกค้าใจดีมาก แล้วก็บ่จู้จี้จุกจิก ที่ร้านที่แม่หนึ่งทำจะมี 40 นาที 1 ชั่วโมง แล้วก็ 1 ชั่วโมงครึ่ง แค่นั้น มี 3 ออปชัน แม่หนึ่งเคยได้ 40 นาที ได้ทิป 40 เหรียญน่ะจ้ะ อือฮึ แม่หนึ่งถือบอกว่าถ้าไผสนใจ ถ้าไผสนใจงานนวด แม่หนึ่งแนะนำเลย ให้ได้ใบประกาศจากบ้านเฮามา อือฮึ แต่ว่าถ้าคุณมาประเทศสหรัฐอเมริกาอีกที เขาจะบ่รับใบประกาศจากประเทศเฮา คุณต้องมาเข้าคอร์สเรียนอีก เพื่อที่จะได้จบคอร์สและได้ใบประกาศจากเขา เขาถึงจะนั่น แต่ว่าอย่างที่บอกเนาะ คนเฮามันมีแบบในแบบแล้วก็นอกแบบอะเนาะ มันมีใต้โต๊ะพร้อม ก็เฮาก็ต้องรู้แล้วก็เนาะ อย่างที่แม่หนึ่งก็จะบ่ได้มีใบไทโดหรือใบอิหยังนวดมา ก็เข้านวดเลยนะ แต่ที่อื่นแม่หนึ่งบ่รู้ ก็ลองต้องไปคุยกันเบิ่งกับเจ้าของเขาอีกทีหนึ่ง ส่วนมากมันจะอยู่กับเจ้าของร้านนะ แม่หนึ่งว่า อือฮึ ถ้าพูดถึงร้านนวดนะ และอีกอย่างนวดของแม่หนึ่งเขาเรียกว่าสปา นวดตั้งแต่หัวเข่าลงไปถึงนั่น บ่ได้ไปจับแขน จับหรือนวดบอดี้ นวดอิหยังอย่างนั้น แน่นอนต้องมีใบประกาศนียบัตรในอาชีพรับรองเนาะจ้ะ เริ่มแดดเข้ามาแล้ว ก็ถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจจากประสบการณ์ของแม่หนึ่งเอง เป็นอาชีพที่น่าสนใจ ไผมีเงิน ผู้ใดมีเงิน มีความรู้เกี่ยวกับการนวด แม่หนึ่งขอแนะนำเด้อจ้ะ เป็นอีกสปาหนึ่งที่อนาคตนี่ไปได้สวย และได้เงินตังค์ ได้ตังค์รวยจ้ะ เอา ก็แม่หนึ่งขอจบคลิปแค่นี้เนาะจ้ะ ก็เล่ามานานแหละ เดี๋ยวคราวหน้าแม่หนึ่งจะมาเล่าต่ออีกว่าประสบการณ์ของแม่หนึ่งทำงาน ก็มีงานที่สองอีกที่แม่หนึ่งเคยทำ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ไปนะจ๊ะ ว่าเป็นจั่งใด ได้เงินดีปะ น่าสนใจไหม เป็นยังไงอนาคตงานนี้เนาะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ขอบ๊ายบายจ้า สวัสดีค่ะ
Hi everyone.